วิธีการลบ Yahoo ออกจากช่องค้นหาใน Google Chrome นะครับ วิธีการแก้เลยก็คือไปที่ขีดไข่ปลาขวามือนะครับ คลิกเปิดขึ้นมาแล้วไปที่ตั้งค่า ให้เราไปคลิกที่เครื่องมือค้นหานะครับ คลิกเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่จัดการเครื่องมือค้นหาและเว็บไซต์นะครับ คลิกมาเลยนะ เราก็จะเห็น Yahoo อยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกเราก็ยังลบไม่ได้นะครับ เพราะเราเปิดใช้งานอยู่ เราต้องไปสับเปลี่ยนเป็น Google นะครับ ในการค้นหาก่อนในเลือก Google แล้วทำให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ พอเป็นค่าเริ่มต้นเสร็จเราถึงจะลบได้นะกดลบไปเลยครับผม ก็วิธีการลบก็มีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเข้าดูนะครับ ว่ามันใช้ตัวไหนค้นหา นี่ไงครับ ก็เป็นตัว Google ที่ใช้ค้นหาก็โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ก็ลองไปทำตามดูนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ